พอเราลองมาใช้ B13S ดูแล้วเนี่ยพื้นผิววัสดุบางอย่างที่เราไม่เคยทำความสะอาดเลยเนี่ยเราสามารถเอาน้ำยา B13S เนี่ยสเปรย์ลงไปแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดทุกสิ่งอย่างจะออกหมดเลยครับ อันนี้นะครับคือน้ำมันพริกครับ chilli oil ของที่ร้านเราเองนี่นะครับ นี่น้ำมันนะฮะ เพียงแค่คุณสเปรย์ลงไปครับ ใช้ผ้าแห้งปื๊ด ความมันหายหมดแล้วครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ B13S ทำความสะอาดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคราบบนเคาน์เตอร์นะครับคราบตะแกรงในการประกอบอาหาร
ที่ชอบเลยสังเกตดูนะครับ จะใสมากครับ จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับ ไม่มีฟองด้วย
ผมชอบตรงที่เขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้หลักการเอากลิ่นหอมมากลบกลิ่นต่างๆ เขาจะขจัดกลิ่นจากต้นตอเลยนะครับ
พอเรามาเจอ B13S ปุ๊บเนี่ย มันสามารถขจัดกลิ่นอับ ขจัดคราบความมันอะไรทุกสิ่งอย่างได้หมดเลย
คุ้มกว่า ประหยัดจริง ต้อง B13S เลยค่ะ